ของเก่านะครับ มาดูของเก่าเตารีด มีอะไรอีก นี่ พาน กระดิ่ง เกียง เยอะแยะเลย ตอนนี้พามาดูโอ่งนะครับ โอ่งใบนี้สวยมากเลยโอ่งเขียว นี่โอ่งนี้สีดูข้างในครับนี่ โอ่งมังกรใช่ไหมเออใช่โอ่งมังกร โอ่งเยอะเลย มันจะสวยๆทั้งนั้นเลยของแต่งบ้าน ใครผ่านมาแวะมาดูนะครับคลองถม ขายตุ๊กตาครับตัวนี้ ของเด็กเล่นเด็กชอบ
มันเป็นงาน
น้ำหอมเต็มเลย ผู้หญิงน่าจะชอบอยู่ ดูราคาเสื้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมชัดเลย อีกนิดนึง 19,000 ตัวนี้เท่าไหร่ครับดูราคา ทีนึง 1,500
ฟุกหล่นส้มหล่น
ดูเต็มเต็ม ดูตัวนี้ครับราคาเท่าไหร่ ชัดๆ นี่ 25,000แต่เนื้อผ้าดีมาก นี่หัวเข็มขัดนะครับ ของแท้หมดเลย
เปิดถ่ายกัน ได้ไม่ติดของ
เลยนะครับนี่ดูชัดๆเลยเดี๋ยวซูมไปอีก คนที่ชอบนะครับหัวเข็มขัดฮาร์เลย์นี่ของแท้นะครับ หัวละเท่าไหร่ 1,500 ขั้นต่ำ
มีเข็มขัด
เข็มขัด ค่อยดูไปช้าๆนะครับ แต่มันสวยนี่ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
แล้วแต่คนชอบ
วางโทรศัพท์ มีเลือกเยอะเลยครับ ดูกันได้นะครับ เข้ามาดูของใช้ ครัวละลานตามากครับ มีแต่ของเก่านั้น โคเรียน ช้อนที่เขาเอามาขาย กาต้มน้ำ ถ้วยถังกระมังไห ดูครับ เอามาขายได้ทั้งนั้นเลย นี่น่ากินมากครับต้มจืดลูกรอก จืดลูกกรอก ไอ้ถุงนะครับ40นะครับ40 บาท ต้มจืดลูกกรอบ ร้านนี้ขายขาหมู น่ากินมากเลยครับ
อันนี้หกดีกว่า ก็ไม่เข้าพูด
เนื้อย่างมาละ5 บาท
เอาอีกไม้งั้นก็แบบ